สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้เวลา มาหาสำรวจขอนที่ยายแอ๋วเคยได้เก็บเห็ดนางรมแล้วก็จ่งดอกน้อยเพิ่นไว้อีกแล้วเด้อจ้า บ่ได้มาโดนเติบแล้วหลายมื้อสิบกว่ามื้อแล้วมั้งนี่ค่ะแล้วเบิ่ง เบิ่งหม้องนี้ที่เคยเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้า อันที่เพิ่นหักออกมาจากกันขอนใหญ่เพิ่นนี่หักลงมา อยู่ขอนใหญ่บ่เห็นบ่เห็นมีจ้ะตอนนี้ บ่เอาดอกจ้านี่ ยายแอ๋วสิบ่เอาเพิ่น สิหาเบิ่ง งามๆที่เป็นตาเอาถ้าพ้องามๆถ้าเป็นตาเอาจั่งสิเอาค่ะ คือมิดซีรีเถอะละเนาะนี่เนาะคือบ่มีอีก มาเบิ่งงานนี่จ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดคะงานนี้ โอ้งานนี้มีจ้ะแล้วเบิ่งงานนี้เอาได้พี่น้องแล้วเบิ่ง ยายแอ๋วสิเก็บเอาเพิ่นกันเด้อจ้า สิเก็บเอาดอกนี้ก่อนค่ะ มาแต่บ่หนอนค่ะเอาอยู่ถ้างามๆถ้าบ่หนอน ถ้าหนอนบ่เอาเด้อจ้า เบิ่งอันนี้ โอ๊ยเหี่ยเดี๋ยวค่อยนำเก็บเอาจ้า อันนี้น้อย ก็บ่น้อยปานใดดอกจ้า เอาได้อยู่สิเอากันนะ เอากันนะ เอาขึ้นมาก่อน อันนี้มาเบิ่งอันนี้จ้าแล้วเบิ่ง โอ้ขาดจ้อย <laughs> ขาดทำไมคะ ขอสา จ้ะ บาทที่นี่มาสำรวจมาเบิ่งขอนนี่จ้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่า สิมีหยังบ่หยังเหลือบ่เหลือค่ะ ยายแอ๋วได้ได้จ่งดอกน้อยๆไว้ตั้งว่าหลาย หลายก่อ มันก็โดนเติบแล้วเนาะจ้าเนาะ อืมแล้วเบิ่ง <laughs> หายไปไสหมดแล้ว หายไปไหนหมดแล้วคะเนี่ย มาเบิ่ง เบิ่งอันนี้ขึ้นมาใหม่จ้าพี่น้อง อันนี้บ่ได้จงไว้เด้อนี่ขึ้นมาใหม่อันนี้กำลังขึ้นมาอีกจ้ะเนี่ย จักสิเหลือบ่เหลือแกะก็กินคือกันเด้อจ้ะโอ้โหกอนั่นเหลือ กอนั่นยังงามจ้ะพี่น้องยายแอ๋วสิเก็บเอาอยู่จ้ะนี่ละเบิ่ง พอเก็บอยู่จ้ะ หม้องนี้ห้อยเหลือที่แกะน้อยกินเด้อนี่สิเก็บเอาอยู่ อยู่พุ่นก็พอเอา คิดว่าพอเอาอยู่ โอ้ยเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดองสุดยอดจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่ง อยู่นี่ก็เหลือ เฮ้ยดีใจ ก่อนนี้ยังอยู่เครื่องหนึ่งแล้วเบิ่ง อู้ฝนลิน ฝนลินฝนลิน อือยังมึงนี่หายจอมแต้มจ้ะพี่น้องบ่ยังเลยแล้วเบิ่งไปแล้ว <laughs> เออ ห้อยแกะหน่อยกินให้ได้เว้ยนั่น แต่ว่ามีก่อนี่จ้ะละเบิ่งพี่น้องยังยังอยู่เหลืออยู่ เดี๋ยวยายเอาสิตัดสิปาดเอาอยู่จ้า หลบฝนจากบากันเด้อ ปาดพี่น้องหรือเบิ่งจะถึงต้นไม้ อยากได้แท้นะมาอยู่สูงแท้สิต่อยเอาได้อยู่บ่มาสูงแท้ค่ะ มาจ้าพี่น้องมาเก็บมาปาดเอากอนี่นำกันบัดนี้ ปาดถือค้างบ่เลยนี่ยายเนี่ย นี่จ้า ดูพุ่นน่ะยางงามเลยจ้าพุ่นน่ะ นี่อีกอันหนึ่งจ้าเอาได้อยู่เด้อนี่ พอเอาอยู่จ้า จ้า สิงัดเอาได้บัดนี้สิเบิ่งดูปาด เป็นเอายากครับ โอ้บ่ยากจ้าเด้อเบิ่งเอาได้อยู่จ้านี่ แต่ว่าอันนี้คือน้อยแท้เอาตั้งแต่หม้องนี้ดอกจ้าพี่น้อง อันนี้สิเอาหม้องนี้จ้า นั่นสิเอาตั้งแต่หม้องนี้ อันนี้ก็สิจงเพิ่นไว้จ้า พี่น้องจ้ายายแอ๋วเปลี่ยนใจแล้วจ้าบ่จง เพราะว่าเพิ่นพอเอาได้อยู่จ้านี่ นั่นเห็นบ่จ้า พอเอาอยู่เด้อ นี่จ้าพี่น้องเห็ดนางรมสองขอนที่ยายแอ๋วมาเก็บมายามเพิ่นอีกจ้าได้หลายเติบอยู่ มีก่อหนึ่งงามงาม ยายแอ๋วลืมกดถ่ายคลิปแม่จ้าเสียดายแฮงบัดนี้ยายแอ๋วสิย้ายหม้องแล้วจ้าก่อนสิพาย้ายหม้องสิพาเบิ่งอันนี้ซะก่อนพี่น้องแล้วเบิ่ง จีน้อยๆเพิ่นก็ยังมีอีกอยู่เด้อจ้านี่ยังเหลือหลายยังขึ้นมาอีกหลายอยู่ยายแอ๋วก็สิเที่ยวมายามเรื่อยๆคือเก่าล่ะจ้าเหลือก็ได้เก็บบ่เหลือก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้อง ไปจ้าย้ายหม้องนะจ้าเนาะยายแอ๋วมาฮอดอีกหม้องหนึ่งแล้วจ้าเห็นกวางบ่จ้าแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง ได้ยินแต่เสียงว่าหันยายแอ๋วตื่นเหมือนว่าเป็นเสียงอิหยังบ่ได้มันกวางพากันแล่น ต่างคนต่างตื่นกันคนก็ตื่นกวางกวางก็ตื่นคน บาดที่นี่มาเบิ่งขอนนี่จ้า นี่อย่านอนนะคะ บ่ย้านหยังย้านแต่หนอน <laughs> คันหนอนแล้วบ่เอาจ้า ขี้เดียด อันนี้จักสิเอาได้บ่ได้จ้าพี่น้องดอกใหญ่ใหญ่ย้านเป็นหนอน เอ้าสิบ่ได้เอามีดปาดแล้วตินี่ ปาดก็ได้ ดึงได้แล้ว สิเบิ่งทางหลังอะ จ้า พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วดีใจหลายแล้วเบิ่งกอนี่ยังยังยังเหลืออยู่จ้างามอีกต่างหากพุ่นน่ะ ขอชมเชยก่อนเก็บหน่อยนะจ้า ปาดก็งามบ่โพดดอก มาจ้าพี่น้องยายแอ๋วสิตัดเอาจ้า อันนี้สิเอาไปฝากหมู่จ้ากองามๆนี่ ยายแอ๋วสัญญากับเพิ่น ได้สองอาทิตย์แล้วว่า ถ้าพ้อเอ้าปาดบ่ถูก <laughs> ถ้าพ้อเห็ดนางรมงามๆอ่อนๆ สิเอาไปฝากเพิ่นจ้าพี่น้อง หมู่อั่นฝรั่งข้างเรือนนี่ล่ะจ้าหมู่สนิทกัน อ่ะมีดวางไว้นี่ซะก่อน ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ อืมเดี๋ยวเบิ่งขอโทษเพราะหยังว่าติตัดโดนตัดยากหลายเบิ่งดูพุ่นน่ะจัง อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอแย้งอีกเนี่ย สะอ่อนความงามเนี่ย ตุปุอยู่แถวนี้ซะเบิ่ง ห้อยถือ แทะ ก็มี ถือแฮนถือแทะหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็แม่นจ้ะแล้วเบิ่งโอ้ยายเอาสิตกขอนซะเนาะบาดนี้ เบิ่งจ้ะตั้งตั้งกล้องดีๆ บ่ได้ตั้งดอกค่ะจับ <laughs> ถือเอานี่ล่ะแต่หมายถึงว่าถือดีๆ เอา เอายากแท้ รุ่นนี้ล่ะแซ่บอะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเห็นเห็ดนางรมก่องามนำยายแอ๋วบ่จ้าพี่น้องพุ่นน่ะ มื้อนี้ยายแอ๋วโชคดีโชคดีหยังวะติเบิ่งนี่จ้า เพิ่นอยู่เทิงคลองน้ำ ขวมคลองไปหั่น บาดที่นี่ น้ำบ่หลาย ที่ยายแอ๋วว่าโชคดีเพราะว่าเกิบบูทยายแอ๋วมันรั่ว สิหาหม้องยืนหม้องงอยเอากันจ้า พี่น้องจ๋าก่อนนี้ยายแอ๋วว่าดึงเอาได้สิดึงเอาเด้อจ้า ไคแหน่น้ำบ่หลายนั่นเอาง่ายๆนึงแล้วเบิ่ง ถ้าแม่นน้ำหลายแล้วโอ้ยเสียดายอดกับหม้องแล้วเนี่ยอืมเบิ่งเขียงเงีย บ่เป็นหยัง อืม โอ้ยอู้ เบิ่ง เหยียบบ่แกะไม้จั่งซั้นบ่เห็นเด้นั่น สิบ่ได้ปาดแล้วตินี่ ทำไมฉันไม่ปาดเอาคะ <laughs> น่าสิปาดเอา ว่ามันสิดึงง่ายที่สนุกหรือเบิ่งแหน่ อันนี้สิดึงง่ายอยู่ดอกจ้าเนี่ยบ่ปาดดอก ดึงง่ายแท้แน่นอน พี่น้องเหลียวเห็นเห็ดนำยายแอ๋วบ่จ้าแล้วเบิ่งพู้นพู้นน่ะ อยู่ในอุ้มหนามขอนนั่น ไปเบิ่งอีกทางหนึ่งบ่ออก เบิ่งยายแอ๋วสิได้มุดเข้าไปเอา มีสองกอบักใหญ่เลยพู้น ป๊าดอย่างงามเลยจ้า มาจ้าพี่น้องบัดนี้ยายแอ๋วสิ พาเอาเห็ดนางรมกอใหญ่ งัดเอาก็ได้บ่หาแต่ปาดก็ออกแล้วเบิ่งดูพู้นน่ะ อืมเหยียบมันมาบ่ทัน เหยียบมันมาบ่ทันเธอเบิ่งดูพู้นน่ะจ้า อย่างงามอย่างสวยแล้วก็แยง <laughs> ยายแอ๋วเป็นซี้ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ยายแอ๋วมุดเอาอยู่ใต้ป่าหนามคักจ้า <laughs> ดึงบ่ได้ก็ปาดเอา จะตำมันโทรศัพท์จะตำกล้องแม่นล่ะเนาะ ป่าเจ้าของเดะนี่ เอ้า <laughs> มาอยู่ไกลแท้ โอ้ เอายากปานใดก็ต้องเอา ก็สิเอาให้ได้ โอ้ ปาดถึกหยังแน่เนาะเนี่ยเนาะ อย่าเหี่ยเด้อมาเป็นกอเด้อ โอ้ โอ้โอ้ถุงมือก็สิขาด นะจ้าพี่น้องได้แล้วได้แล้วได้แล้ว พู้นน่ะ อันให้เอาเห็นจีน้อยก็มีอีกแกแล้วเบิ่ง สิได้ใหญ่บัดนี้ นี่จีน้อยๆนี่ นี่จ้าพี่น้องเห็ดนางรมที่ยายแอ๋วไปเก็บมามื้อนี้ มาฮอดบ้านแล้วจั่งค่อยได้มาพาเบิ่งอยู่หน้าบ้านจ้าเพราะว่าฝนตกอยู่ป่า ตอนนี้ก็ลมก็กำลังมาอีก พาเบิ่งอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะสิได้ฟ้าวเข้าบ้าน ยายแอ๋วไปเก็บสามหม้อง ไปสามหม้องแต่ว่าได้เก็บอยู่สองหม้องเท่านั้นล่ะจ้าก็ได้หลายอยู่เต็มกะตาน้อยพอโลได้สุรุ่นเอาโลด บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้เอาไปฝากหมู่ไปให้หมู่ข้างบ้านนำค่ะ ปั่นเพิ่นกินนำก็สิได้ขอลาสิได้จบคลิปไปเท่านี้กันเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ